อันเว้าพื้นคนอีสานนี่นะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน คนอีสานเป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจงาม ฮักในดนตรี ฮักในเสียงเพลง บ่ว่าบ้านเมืองสิพัฒนาเจริญไปฮอดไสก็แล้วแต่ วิถีชีวิตของคนอีสาน ก็ยังบ่เปลี่ยนแปลง
มื้ออื่นแล้วที่ดอกจานสิได้เจอเขา หมู่คนเก่า หมู่คนพิเศษคนหนึ่งของดอกจาน หาญ เฮาเคยเป็นหมู่กันตั้งแต่เด็กน้อย หาญอยากเป็นนักดนตรี อยากเล่นพิณให้เก่ง แต่จากมื้อนั้น เฮาแข่งพิณของโรงเรียนมื้อสุดท้ายจนถึงมื้อนี้ จานบ่ได้เจอหาญอีกเลย แต่ว่า ดอกจานยังจำเรื่องราวของพวกเฮาในสมัยก่อนได้ตลอดเวลา
พ่อจ๋า
และนี่ก็คือดอกสร้อย ผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองสวยและเซ็กซี่ที่สุด
พ่อสวัสดีจ้ะ
สวัสดีลูก
ไอ้หานเนี่ยพ่อไอ้หานตื่นและบ่หนูมาหับเราไปงานไหม
หานน่ะบ่
จ้ะ
บักเล่ก็บักแชมป์มาหับไปจะเศร้าพูน เขาก็ยังบ่ทันได้กินได้เยอะนี่
มันสองคนหับไปแล้ว
เออ
พ่อจ๋าสันสอยไปก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยสิไปเบิ่งไอ้หาเล่นพิณมือนี่บ่ท่าน
จ้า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 โชคดี
พ่อ
จ้า
ซอยนี่ล่ะ ที่เป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่สิเฮ็ดให้ไอ้หานซึ่งหน้าในมือนี่พ่อ
ห่วย
หนูไปกันเด้อพ่อ
ดอกสร้อยแอบมักหาญมาโดยตลอด และบ่เคยมักหน้าดอกจานปานใด เพราะว่าเธอคิดว่าดอกจานเป็นคู่แข่งทางความรักของเธอมาโดยตลอด
ดอกจาน บ่มีปัญหาหยังดอกเรื่องที่เจ้าซ้อมพิณไก่หานนั่น
ข้อยก็บ่มีปัญหา
แต่ เจ้าคือสิบ่ฮู้ติ ว่าไอ้หานมีผู้สาวแล้ว
มีผู้สาวแล้ว
อืมมีผู้สาวแล้ว
ไผ
ไผ เจ้าถามว่าไผ เจ้าถามว่าไผ เจ้าบ่ฮู้ดอก ว่าไผสูงไผต่ำไผอ้วนไผเตี้ยไผปึก เจ้าบ่ฮู้ดอก เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจแล้ว แล้วเบิดไปที่สิเว้า
เบิดแล้ว
เบิดแล้วก็ ไปติ
เออบ่ต้องบอกสิไปเอง โอ้ยรถเมล์สตาร์ท
กุญแจกุญแจ
บ่ต้องมาเฮ็ดเป็นหูดี สิสตาร์ทเองดอกบ่ต้องมาซอยสตาร์ท นี่เป็นไดคนเขามีฝีมือเข้ากับสตาร์ทเองได้
เออ แผนเรียบร้อยดีป่ะ
เตรียมพร้อมไปแล้วทุกอย่าง
ดี
แล้วนี่ก็คือเก่ง หนุ่มหล่อที่สาวๆกรี๊ดกัน
เก่งค่ะไอ้ไอ้เก่ง เสียนะคะ
ประกาศ ประกาศ นี่เสียงจากผอ.ใหญ่หนาญานเด้อ มื้อนี้ขอเรียนเชิญเข้าประชุมชมการแข่งขันทักษะพิณของโรงเรียนเฮาผู้ที่ชนะเลิศในครั้งนี้ก็จะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเฮาในการแข่งขันในครั้งต่อไปหรือปีหน้าปีนี้รู้สึกว่าคนเขาแข่งขันการทักษะนี่ก็น้อยนักน้อยหนาถ้าผู้ใด
โตก็ดำอ้วนก็อ้วน มาก็มาซา โถโถโถ
มีแค่สองสามคนเอง เต้นเขาบอก cover อันนี้ก็แล้วแต่ละผมว่าอยากให้นักศึกษาหรือเยาวชนเฮา ทีมประเพณีของอีสานเฮา กราบขอเรียนเชิญ
เป็นอีหยังว่าบักหาน
ท่านท่านได้ยินเสียงนี้
ขั้นมึงย่านการทดสอบนี่ มึงก็เมื่อไป
กูบ่ได้เป็นหยังบ่ได้ยาน
ปวดเหี่ยว เอ้าบักนี่ โอ้ยมันสิฮอดเวลาแล้วไปไปเฝ้าไปเหี่ยว เอามานี่พินเนี่ย
เชิญฝากให้ด้วย
เออฝากมาเตรียมตัวเด้อ
เออ
ไปไป
ปวดหยังยัง
นี่เฮา ถามถามมัน
เฮ้ย ไปใส่ มันเหี่ยวบ่
แมน
มีโทรศัพท์บ่วะ ขอยืมนะ
แม่ เฮ้ยอย่าหวง
เอ้ย สิทิมเบอร์ไว้ให้ซื้อ สิได้ให้โตเนี่ยโทรหา แสดงความยินดีกับเฮา ตอนที่เฮาแข่งชนะมื้อนี้
เก่ง คู่แข่งคนสำคัญของหาญ ฝีมือก็มี แต่ว่าที่มากกว่าฝีมือก็คือเส้นสายนี่ล่ะ ทั้งทางลับ ทางแจ้ง แถมมีพ่อเป็นผอ.อีก แข่งจักเทื่อจักเทื่อก็ชนะ เทื่อนี้ก็คือกัน
เฮ้ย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 เป็นหยังนะเฮ้ย จังสีบ่ได้เลยจังสีบ่ได้ได้เนี่ยต้องแพ้ฟ้าวไปเลย ซ้ำนี่ผู้ชนะต้องลูกไส้คอยลูกไส้คอยลูกไส้พอเก่งกาจชนะอย่างเดียว
ครู่บอกจักเทียแล้ว ก่อนสิเล่นเพลงนะให้ปิดโทรศัพท์ให้ปิดโทรศัพท์เป็นหยังจะบ่จื้อบ่จำ
ผมลืมครับ
ลืม ลืม ที่เขาโรงหนังอะนะ จำบ่ได้บ่เขาก็บอกให้ปิดเครื่องเสียงทุกเทีย
ผมขอโทษครับ ต่อไปผมสิบ่ลืมแล้วครับ
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมแต่กูนี่อยากสิลืม หูบ่แพ้เที่ยวเนี่ย ครู่เสียเงินไปเท่าใด
เสียส่ำใดมันก็เรื่องของครูแหล้วเนาะ
แม่หยังครู่
อ๋อ ผมเห็นใจครูครับ
<coughs> เอาละ ครู่ขอโทษ คือ มันสูนไปจังหน่อย มันกำลังมาดีแล้วกำลังสิได้รุ่น เหนียวแทบแตก จักหน่อยอีขี้อีขี้อีขี้ชักแม่หยัง โอ้ย เอ้ากระสั้นกับ กลับบ้านไปกลับบ้านกันซะ
ครับ
กลับดีๆ อ้าว ยังบอกกลับติ
เอ่อครูครับ ขอเงินค่าเบี้ยเลี้ยงนะครับสองร้อย
เบี้ยเลี้ยง
ครับผม
สองร้อย
ครับ ครับ
บ่แม่นครับ ผมสองคนคนละสองร้อย สี่ร้อยครับ
แม่นครับแม่น อีกสองร้อยครับ
อีกสองร้อย
ครับ
อืม อืม
อ้าว
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปกลับบ้าน
ได้เงินแล้วเว้ย
เก้าบาท